ครับผมสวัสดีครับผมพบกับชิดปากแปรนะครับ มาทำอะไรนะครับ เรามาทำอะไรกันครับ
อยู่เด้ไม่โทรไปถามแอลที่
เอ้า เจ้าขึ้นมาอยู่นี่ป้า
ต้องไปจอง
ฮะ
โทรหาแกอยู่เมื่อกี้แกไม่รับ
เป็นไดคือว่ารถน้ำมันเบิด
ธรรมดามันก็มันก็มีคนซอยแหละเนาะมันยังไว้
โอยหนอ
ไอ้
พากันอยู่มาดิครับ ผู้ใดครับ ผู้ใดครับ
โทรหาแกอยู่เมื่อวานไม่รู้ว่าเขาประกาศ
ผมอยากรู้ว่า ขับรถจังได
โซจอง
โทรจองใช่ไหมเขาจองกับหมอใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าเขาจะเอามาแค่
จองได้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ร้องเพลงอะไรให้ลุงฟังร้องเพลงร้องเพลงอะไรให้ลุงฟัง
จองกับป้าก็ได้ใช่ไหม
เพลงอะไรเพลงอะไร
ร้องสิ
ร้องเพลงนี้ร้องเพลงให้ลุงฟัง
ร้องเพลงของลุงเลยไหนเพลงอะไร
แล้วจองแช่อยู่
ก็ต้องไปบอกเขาว่าขอแอร์
อ่ะร้องสิร้องให้เลย
เพราะเมื่อวาน
ร้องให้ป้าแตนเรียบร้อยแล้ว
รถมาประกาศ
ร้องเร็ว
ป้าย
ร้องสิ
ก็เลย
อะไรนะไม่ถ้าถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่ตื่นเต้น
มีอะไรตื่นเต้นเฉย
โอ้วางสันเถาะหาเรื่องตื่นเต้น
อ้าวแล้วพี่นาทีไปรับเหรอพี่หรือว่า
ๆหืม
พี่ขับมา
ไม่ใช่
ออกมาหาปั๊ม
จุดแดงพอดีเลย
อ๋อ
มามาถึงถนนใหญ่ทะลุมาถนนใหญ่อ่ะโอเค
นึกว่าพี่นาทีไปเติมน้ำมันให้
โอ้
บุดบิด
วุดวิด
หาเรื่องมาสิหาเรื่อง
โอ้ สั่งสั่งสั่งบ่เบิดอีหลีเนาะ
ป้าให้เงินลุงเท่าไหร่วันเนี้ยทำไมวันนี้ลุงเลี้ยงเมย์กับชิดตลอดทั้งทางเลย
เออเลี้ยงตลอดทางเลย
ฮะ
เจ้าเจ้าให้เงินไปหลายปานไหน
บ่ได้เอาเงินออกจากกระเป๋า ก็เลยให้เพิ่นเบิดกระเป๋าเยอะขนาด
โอ้โห
โอ
เลี้ยง
้
ป้า
ตลอดทางเลย
ป้าถือมาไมแต่ได้แบ่งค์เช้า
ว่าตัน
เออ
แต่ว่าป้านี่บ่มีหอนเงินกินอันน้ำโคก
โอ้ว่าเป็นเลตนเนี่ย
ได้แบ่งค์เช้า
ว่าเป็นเลตนนะ
เอากระเป๋าให้เพิ่น
มันตัวมันเหม็น
นี่มาแล้วมาแล้วไม่
เมียมีเงินหลายมือนี่คือว่าเลี้ยงเขาเลี้ยงเขา
เอา มีเงินหลาย
โคตรเพ้อ
โอ้ยโอ้ยยกแล้ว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 ยก
ใครจะให้เก้าบาท ยกยก
ถือให้นะครับผม
เอาทำงานค่ะทำงาน
มาต้องเป็นปึงขังปึงปัง
ทำงานครับ
เออแข็งแรง
เอาพี่ครับโทษโทษโทษขันแล้วพี่ชอบ
เบาๆแล้วเบาๆแล้ว
ต้องเลยคิดอะไรเขียนหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วเราจะแพ้ได้ไงครับ
เกทับมันเกทับมัน
เอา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 ซ่อนให้คอยอีกจักบ้องไหม
ยากินยา
อย่าอย่าชิด
ยา ยา
โอ้เอาเอาเสมอกันก็พอ
ยา
เอาสามมาคิดเอาสามคิดเอาสามไหมวะไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมไม่เอามาให้หมดอ่ะ
หอบ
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 ป้าสู้ๆอยู่นะ
โอ้ให้บอกให้ป๋ามาเอาอีก
เอ้านี่เป็นไงมาไงนี่ทิ้งพี่เหน่งไว้ไหน
พี่เน่งฉีดวัคซีนแล้วก็เป็นไข้อยู่บ้าน
ไปตัดเชือก
เอาเร็วเร็วไม่ใช่
โอ้โหเอาเอา
เออ
เอาเอา
ร่างกาย ร่างกาย
โอ้
เอา
โอ้โห
โอ้ไหวปะไหว
โอ้โห
ยานหมาอะไรอะไรกดยุดูไหล
มามา
อ่า
แล้ว
เอาน้ำไว้ดิน้ำไว้ดิป้า
เอ้า โอเคเบิดแล้ว
น้ำด้วย รศัพท์ไม่เอาไปเหรออยู่มาก
ครับผมขอบคุณครับ
มาทำงาน
เสร็จเรียบร้อย จัดขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
มียูมีพลังไหม
พาราป้าลงเมื่อวานในรถตู้
เอาลมไปไหน เอาวามีอยู่ในห้องอ่ะ
ไม่ที่เมย์ไม่เป็นเมย์ว่าเมย์กินพาราดัก
ครบแล้วใช่ไหมพี่หมดแค่นี้ใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วครับเหนื่อย
ครับผมเป็นไงบ้างครับผม
เหนื่อย หนีเอ็ก
แล้วเมื่อเช้านี่ไปทำไมครับ ไปแค่นั้นครับ
กลับ กลับมาหลับครับง่วงนอน
ฮะเดี๋ยวถามเมื่อเช้าไปทำอะไร
มา เมื่อเช้ามีเจ้าที่โทรมาให้มาตรวจสอบสินค้า ก็เลยต้องรีบมาดูมาก่อนว่าอะไรมันกล่องมันช้ำอะไรไหม
อ๋อ อ๋อ แล้วไปทำไมครับแค่นั้นนะ
เออ ฝนมันตกด้วย
<laughs> ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหม
ไม่รู้ทำอะไรไปนั่งเอาข้าวเอาข้าวยังโอ้ยมอบอะไรให้ครับ
ร้องเพลงก่อนร้องเพลง
เอาไปลูกเอาไปลูกก่อนเอาไปลูกก่อน
ร้องเพลงให้ลุงฟังก่อน
ให้ร้อยหนึ่งให้ร้อยหนึ่งอ่าโอเค
อ่ะลองให้ฟังดิ
ให้ร้อยหนึ่ง
อ่ะเร็ว
เร็วๆ
ให้ร้อยนี่ให้ร้อยเร็วเมื่อกี้ให้ไปสองร้อยแล้วให้ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เอาเพลงลูกฟัง
รู้ไหมจะคิดถึง รู้หรือยังรัก รู้ไหมว่ารักมาก รู้ฉันอยากกอดเธอ
เอาไปก่อนดูไปก่อนดูไปก่อน
ๆเอาก่อนเร็ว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 
ยังรัก
จ้า
คิดถึงเธอแทบขาดใจ
ไม่ต้องอาย จ้า
กลับมาได้ไหมอย่าทิ้งฉันไป
ร้องเพลงให้ลุง
เลยกลับมา
เอ อนี่ครับ
อย่าทิ้งฉันไป
อันอันนี้เลยที่เขา
อย่าทิ้งฉันไป
นี่เนี่ยแต่งให้ลุงเนี่ย
ห้าวห้าว
เพื่อลุงพลเลยเนี่ย
ยอดลุงจบแล้วเหรอ
อ่ารับเจ็บรับเจ็บรับเจ็บเอ
หลาย รอบแล้ว
ติ๊บแล้วติ๊บ
เอาเอาเอาลองลองให้ป้าอีกรอบหนึ่ง
อ
อีกรอบอาม่าถือ
ได้อีกร้อยหนึ่งลูก
จะได้
ได้อีกร้อยหนึ่งเอาที่ป้าเลยลูก
มาดัง
ป้าถือตั้งมายี่สิบบาทเลยค่ะ
ดังดังเอาลุงป้าดัง
ดังดัง
รู้ไหมอ่ะ
รู้ไหม
ดังดัง
จะคิดถึง
นี
เอ่
รู้ไหมว่ายังร
อ โอ้โห
ั
โอ้โห
ก
วันนี้ลุงมีตังค์
รู้ไหมว่ารักมา
วันนี้ลุงมีตังค์
โอ้โห
ก
เพลงนี้ดังแน่นอน
รู้ไหมฉันอยากกอดเธอ
โอ้โหนับแล้ว ทางนี้นับแล้วนี่ดู
รู้ไหม ว่าฉันยังรอ
ทางนี้นับแล้ว
โอ้ย
รู้ไหม
เอาเกทับเกทับ
ฉันคิดถึ
ฮะ
อ่
เฮ้ยเกียร์ทับเกียร์ทับเฮ้ย
ง ใจ
า
เกียร์ทับ
ได้ติ๊บได้ติ๊บด้วยลุงพลให้ติ๊บด้วย
กลับมาได้ไหม อย่าทิ้งฉันไปเลยกลับมาได้ไหม
เออ
อย่าทิ้งฉันไปเล
เออ
ฝากอะไร
ย
ฝากช่องอะไร
ฝากช่องคอยลืมบอกช่องคอยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อ้าว
โอ้
เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวลุงไปตัด เดี๋ยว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 ไปตัดออกครับ
อันอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คิดเองนะอันนี้น่ะ
เอาป้าโอ้ได้ติ๊บด้วย
เตรียมกันมา
อ่ะอวยพร
พิเศษพิเศษเลย
อวยพร
ไปพรให้ป้าเลยให้ป้าลุงให้พรเร็ว
อวยพรอีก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 
อ่ะเร็วขอให้ตังค์ต้องอวยพรเร็ว
อวยพร
ขอให้
อวยพรว่าไงนะอวยพรอ่ะ
ทีพี
ขอให้ขอให้ป้าแตนขายครีมรวยรวยๆขอให้ป้าแตนเฮงรวยรวยๆขอให้ป้าแตนสวยสวยๆขอให้ป้าแตนเขาให้หน้าเขา
เร็ว
โอ้โห
ขาว
โอ้
ย
แล้วแล้วแล้วลุงอ่ะแล้วลุงอ่ะลูก
รับหมดเลยให้ลุงก่อน
ๆอ่ะอวยพรอวยพรอวยพร
อ่ะลุงให้ลุงให้ลุงสิให้ลุงสิให้ลุงสิ
อวยพรให้ลุงย่างนี่ตัง
ให้ลุงยังอวยพร
มาเร็วไปไปเข้าไป
ลุงนะ
ยัง
ใกล้ๆเข้าไปใกล้
ขอให้ลุง
ขอให้ขอให้
ขอให้ลุง
เริ่มเกินแล้ว
ลุงหล่อหล่อเท่เท่ๆขอให้ขอให้ลุง คนเฮงเฮงรวยรวย
เอ
เออ
อขอให้ลุงพลได้ได้
ได้ไรได้ไรได้ไร
ได้ร้อยล้าน
ร้อยล้านร้อยล้าน
ขอ ขอให้ลุง ขอให้ลุงพลได้ร้อยล้าน
สาธุ
จ้าเอ้
ร้าน
ย
เลยสุดยอดมากค่ะนี่น้องเชิญนะคะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะ
ขะขย้อนแมนไปใส่พรค่อยขึ้นฮอดเบาเจ๊งชีเอง
บอกเก่งบอกเก่งขนาดเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะ
ฮัลโหลเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
ไป
เพื่อนเพื่อนไปแล้วไปแล้ว
เอาไปฝากเพื่อนนะเอาไปฝากเพื่อนแล้ว
โอเค
ไปแล้วไปฝากเพื่อนแล้ววิ่งจ๋อเลย
ลูกลูกฝรั่ง บ้านฝรั่งลูกฝรั่งน่ารักมากเลยอ่ะบ้านนะลูกเขาน่ารักมากลูกลูกฝรั่ง
ไม่ยอมมาเมื่อกี้เรียกมาไม่ยอมมา
ไม่ยอมมาเขิน
อ่ะลองลองพูดเหมือนกับลูกสาวดิครับ
รู้ไหมว่าคิดถึงรู้ไหมว่า
หาเอาเอาหันหน้าใส่หันหน้าใส่นี่เออ
ไปไปกินข้าวหิวข้าวแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทิปหนึ่งบาท
ให้แปดนาทีกี่นาทีแล้ว
อีกอีกอีกเดี๋ยวพี่
รู้ไหมว่าคิดถึง
หันหน้าทางโน้นดิ
รู้ไหมว่ารักมาก ไปเถอะเร็ว
โอ้ยมันยังไม่ครบเลยพี่
ก็ก็เดี๋ยวก็ไปถ่ายบรรยากาศไปกินข้าวกัน ไปโอ้ย
โอ้ยอีกนิดเดียว
หน้าร้อนมาเลยเนี่ย
เกือบเกือบเกือบ
นี่จะขึ้นรถคันไหนนะคะ
นะ
ขึ้นรถคันไหนครับ
ขึ้นรถคันไหนคะ
เขาจะกลับก่อนค่ะ
เอาชิด
ก็เลยให้ป้าขึ้นคันนี้
โอ้โห ที่นั่งเต็มแล้วว่าชิดไม่มีที่สำหรับ
เอา เออที่นั่งเต็มแล้วอ่ะ
ขึ้นคันนี้ก็ได้ ถ้าถ้าที่นั่งคันนั้นเต็มขึ้นคันนี้
เอาไปคันนี้เหรอ
ไม่ได้มันยังไม่หิวมันยังไม่อิ่มใช่ไหม
ฮะยังไม่อิ่ม
เราต้องมีท้อง
เอาชิด
ไปขยับไป
ชิดเอากล่องหนึ่งไปไว้ข้างหลังดิ
เอา
ได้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 
นึกว่าจะขึ้นกันพ้น
เอาถือไว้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 
ฮะ
ถือไว้ถือไว้
ผมจะเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์พี่ดองมา
เออ
ใกล้จะครบแล้ว
เอาคือบ่บอกเขาตั้งแต่จีจัดไปข้างในพุ่น
กันอีกไงดอก
เอาอีกกล่องหนึ่งไปด้วย
ไอ้กล่องนึง
ฮะ
เอาอีกกล่องหนึ่ง
ไอ้กล่องนึงเต็มเลย
ครีมเต็ม
ไอ้กล่องนึง
เอาอีกกล่องหนึ่งไปด้วย
ได้ได้ไอ้อีกกล่อง
เอาขามไปพุ่นชิด
ชิดเอาอีกกล่องหนึ่งไป
เอาข้ามไปอีกเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ลงมา
เอา เขาไม่ได้ไปกินกับเขาวน้ำบอก
ฮะ
เฮ้ยลงมา
อะไรจะมาด้วยเนี่ยฮะเฮ้ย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 จะไปด้วย
เฮ้ย มาแล้วลงมา
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตามลุงไปหัวจะออก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันขึ้นมาด้วยแล้ว
ลงมาลงมาเร็ว
เฮ้ย
มันขึ้นได้
ลงมาลงมาลงมาเออ
เฮ้
เฮ้ย
ย
รักมันรักลุงไง
โอ้โห
เออมันจะมาด้วยเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยหน้าตาเมื่อกี้เหมือนชิดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันจำลุงได้เนี่ย
เออ
มาขึ้นมานั่งได้
จำลุงได้เนี่ย
ชิด
ฮะนั่งได้เหรอ
นั่งได้ อันนั้นเต็ม
ไป
อ่ะ
เอาโอเคครับ
เฮ้ยมันไม่ต้องมา
โอ้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวลุงมารับรอบหน้าเดี๋ยวลุงมารับรอบหน้า
อยู่นั่นแหละ อย่าเพิ่งมา